แฟงดกดกดกแฟง นี่มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน
อืม
เราปลูกไว้หลายต้นเลย แฟงดกดกดกแฟง นี่มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน
อืม
เราปลูกไว้หลายต้นเลย
แห้งแน่บ่แห้งแน่ปลูกรถครับพี่น้องมันเกิดอยู่แล้วล่ะบักทั่วภูมิ บอกแล้ว เอ๊ะมาเบิ่งดูปื๊ดนี่นะ นอดินเอาไปแกงนะครับ มันอ่อนดีพุ่น สำหรับวันนี้กับพาพี่น้องเก็บหน่อไม้นะพี่น้องเนาะที่นี่ก็จะไปแปรรูปนะครับ สวัสดีครับตุ้นลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับวันนี้ก็ที่พาพี่น้องเฮามา ชมสวนนะครับชมสวนใน เอฟ ซี นะครับตัวใหญ่ใหญ่เล่านะครับอยู่อำเภอ อำเภอคงคือกันแหละพี่น้องอยู่บ่ไกลกันนะครับ กับหมู่บ้านผมนะครับอันนี้ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับเราจะไปสอบถาม ยายกอบนะครับว่า เฮาปลูกผักปลูกมีมา โดนปันใดแล้วนะครับ นี่ครับเบิ่งลักษณะต้นไม้ก็เพิ่งปลูกบ่ทันได้โดนนะครับแต่ว่าบ่รู้จักเดือนนะครับ ก็จะมีพวกบักพริก บักม่วงโอ้หลายอย่างนะครับพี่น้อง มารอบนึงแหละพี่น้องแต่ว่ากับบ่ทันได้ถ่ายวิดีโอให้พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ มีหลายอย่างนะครับเดี๋ยวพายางเลาะนะครับ อันนี้ก็เป็นสวนเกษตรนะครับ มีหลากหลายนะครับทั่วเพียพี่น้อง อันนี้ก็ย่างเข้ามาถนนกลางสวนแล้วนะครับ ถนนยางหน้าสวนมาพูนนะครับฮอดพูนนะครับ มันใกล้ๆนะครับอีกเป็นร้อยถึงสองร้อยเมตรพูนนั่น นี่ครับ มีระบบโซลาร์เซลล์สามแผ่นนะครับนี่ครับ
เนี่ยเอา
ยายกอบ
หัวอาหารปลามา
<laughs> ปลาหลายปะยายกอบ
หลายอยู่เป็นพันเลยเหรอ
ครับ ครับ พาชมสวนนะครับชื่อว่ามีมีชื่อสวนไปนี่
ไม่มีเลย
ยังไม่ทันมีเลย
ครับ
เนื้อที่หลายปานใดนี่
หกไร่
หกไร่ปลูกเฮ็ดเกษตรผสมผสานได้จักจักเดือนแล้ว
ห้าหกเจ็ดเดือนนี่แหละวะ
เจ็ดเดือนนี่
อ่า
มีพืชหลายอย่างอยู่บ่
ครับ เนี่ยแปลง
อืมครับ
มีกล้วยมีมะม่วงมี
อันนี้เป็นหนองปลายังครับนี่
ปลาบุกอุ๋ย
อืม
ปลาบุกอุ๋ยปลา ปลาตะเพียนปลา ช่อนปลา
หลายปลา
เอ่อปลา
นี่ครับพี่น้องเบิ้ง ขอบขอบหนองนี่ก็มีผักใบใบกะเพราด้วยเนาะยายกอบเนาะ
ครับแล้วก็ใบโหระพา
ยายกอบบักฮุง บักเขีย โอ้หลายอย่างตะไคร้ โหระพาบักพริก ในหนองก็มีปลาโอ้กระจับ กระจับนะครับมันเอากระจับมันทรงยายกอบนะครับนี่ ลองเบิ้งนะผมแล้วแล้วเราใหญ่ๆเลยนะครับ มีมีป่านินบ่ใหญ่อยู่ในนี่
มีแต่ปลาตะเพียนก็ปลาดุกหวีก็
อืม
ปลา ปลาปลาหมอไอ้ซีพี
ครับ ได้พาพี่น้องเฮาย่างเบิ่งนะบักพริกก็หลายนะครับได้พาไปเบิ่งบักพริกนี่กรอบนะครับ โอ้
ท้อง
บักทุเรียนก็ปลูกตัวนี้
ครับเรียน
บักทุเรียนบักขามแปรบักขามแปรพันธุ์อย่างไง
อะไรเจ๊
นี่คือพื้นที่แค่ ปลูกแค่ หกเจ็ดเดือนมันไม่ไง
ครับ
นั่นแหละครับกลับเบิ่งเอานะครับอันนี้เราก็เฮ็ดดีแต่นี่ <laughs> มีอย่างพระเกษตรน้ำตินั่น
เป็นน้ำ
โอ้ ครับ มื้อนี้อากาศก็ดีนะครับแดดน้อยๆนะครับดีแล้วล่ะที่พายุว่าเขามื้อนั้นมารถเกียบออกบ่ได้ <laughs> อันนี้คือรอเลี้ยงด้วยน้ำบาดาลมันบ่ ออกออกดีบ่ไงเต็มท่อเปี้ย
ตอบเนี่ย
อืมตอนนี้เปิดอยู่บ่เฮ้ยได
ครับ
ปลาอย่างปื๊ดเบิ่งปลานะ
เว้ยครับ
ปลาดุกอุย นี่ครับเนื้อที่หกไร่นะครับแต่ว่าเต็มไปด้วยต้นไม้ต้นไหลนะครับแล้วก็อาหารการกินหลายอย่าง
ครับ
บักเอื้อ โอ้ดินดินดินแบบนี้เนี่ยเขาทาได้ยังเนาะ อันนี้ก็เป็นปลาอย่างนี้ปลากล้วย
กล้วย
ระหว่างกล้วยปลูกอย่างแน่นี่น้ำมูนี่
เดี๋ยวคลองมีเงินไปปลูกไปอะไรข้าวโพด
ข้าวโพดบักเอื้อ
ว่าไปเก็บไปมันว่าเต็มไป
ฮอดพูนเตี่ยพุ่นเตี่ย
ครับคนสวนอย่างคนทางครัวใหญ่
อันปลาปลาพุ่นแม่นบ่พุ่น
ครับแม่น
อันปลาอีกเขินอย่างปลาอย่างก็พูนนะปลากล้วยปลาพุ่นนะ
ปลากล้วยแม่นอยู่ปลากล้วย
ครับ อืมอันนั้นก็แม่น
ครับ
โอ้ อันนี้เป็นบักม่วงกันเนาะบัดนี้
ม่วง
ย่างไปได้บ่ล่ะไง
มีแต่ติดดิน
เนาะมีได้ขี้ตมนะพี่น้องเบิ่งมันมันยัง ขี้โคลนมันยังบ่ทันได้นั่นนะบักพริกอีหยังบุญ ได้เก็บบ่
เก็บเขาเก็บวันนี้
อืม
นี่เก็บวันนี้เก็บ
ครับเดี๋ยวได้ย่างย่างลงไปเบิ่งบักพริกเดี๋ยวที่สั่งบักพริกใหญ่อยู่นะครับจัก จักเศร้า สองเศร้านะครับ เป็นดินเหนียวนะครับพุ่นน่ะบักอื้อ บักอื้อบักเขียบมีบัดเลย นี่บักพริกนะครับ แต่ว่าคิ้วนั่นงามดีนะใหญ่เนาะบักพริก
ครับของเขาแล้วกัน
ครับ
เขาเขาเขาหลานเขาปลูก
นี่นะป้าดบักพริกนะ เก็บขายทุกมือป่ะใหญ่นี่
ขายขาย
บักพริกบักเขียนะครับเบิ้ง
เดี๋ยวเขาจะมา ไปของที่ดูว่าเขียวเขาคลองเก็บไว้
สามีลูกเดียวซ้ำนี่ติเฮ้ยที่ขุดอีกอยู่
เดี๋ยวทีนี้ครับ
สานะ ป้าดกินบ่ไหวเด้นี่กินกินบ่ทันเด้แต่ของกินนี่
เก็บวันนี้เก็บตาไปเลย
มันถือกับดินหมู่นี่เนาะใหญ่เนาะ พุ่นน่ะคิ้วปลามันอีกบ่หน่อยต้นนะครับเป็นจักว่าจักร้อยต้นพุ่นนั่น บักพริกหมู่นี่แหละครับกินดีนะครับไว้แต่ตำป่นตำแก้วนี่ ขอบผู้สะนะครับ พอดีกับฝนตกเนาะใหญ่เนาะ
อ่า
แจ๋วเลยแหละ
ดอกแค่ดอกอะไรก็มีหมด
อืม
แค่ดอกดอกว่ามัน
บักพริกพี่น้อง
เดี๋ยวจะได้เก็บมันรอตัวนี้เก็บไปตากไว้กิน สุกนะ สุกเก็บตากไว้กิน ตากไปอบไว้ แฟงดุกดกดุกแฟง นี่มีทุกอย่างเลย มีผักหวาน
อืม
หวานปลูกไว้หลายต้นอยู่ ผักหวาน
มีหลายอย่างเนาะใหญ่เนาะ มะเขือยังครับนี่
เดี๋ยวผม
มะเขือขาว
ขาว
พร้อมสวนเลยเหรอวะนี่เนาะ
ครับ
เก็บกินบ่หวาดบ่ไหว
ครับขายเดินเข้ามาซื้อ
ขายเรื่องผม
เข้ามาขายเข้ามาซื้อบ่อยอยู่
บักพริกนะบักพริกเพิ่นงามงาม ถ้าปลูกบักพริกเบิดนี่นี่โอ้ บ่จักสิเอาไว้ใส่บุญเอาเงินเนาะบักพริก <laughs> อันนั้นเป็นอันนี้ยังก่อนนั่นไง
ไม่ได้นั่น ต้นละ นะมะขามป้อม
มะขามป้อมยักษ์
มะขามยักษ์
ทุเรียน
มะขามป้อม
มะเขือ เนี่ยมะเขือปลูกแบบใหญ่ขอบก็ได้นะครับนี่ปลูกบริเวณขอบนะครับมันก็ได้กิน ต้นแค แต่รอบสาหน่อยๆนี่ก็พอแห้งแล้วนี่ผมว่า
พออยู่ นี่ตัวสับปะรด
อันนี้ยังก็ไง
สับปะรด
สวรส
ครับสับปะรดเนี่ยเขากินหน่วยเอาหน่วย
ที่ว่าเขากินหน่วยนั่นดิ
ครับ
มีมียักเงาล่ะ
สี่เงา
เจ็ด
เจ็ดเงา
เจ็ดเงานะครับ
ตัวเกณฑ์ไว้ฟักไอ้นี่เกณฑ์
เฮาเฮากินยอดมันได้ป่ะนี่
ได้อยู่
ยอดก็กินได้
เนี่ย
โอ้
ลองจิ้มดู
มันเป็นรสชาติใดสวรสนี่ผมบ่เคยกินจักเที่ยเด้
ปลาต้านมะเร็งเหรอ
เต้
ครับ
โอ้ย ก็ทาอยู่
จิ้มดูต้องจิ้มด้วยสองยอดลองกินเคยอินุ่นแหละ
ครับ คือแมงอีนุ่นบ่เออต้นนี้นุ่นบ่
ครับนี่แหละ
แค่ก็งามงามผักหวานมีบ่ยายกอบ อยู่ทางไหนล่ะ
ผักหวานขึ้นนะ ก็คืออันอัน
โอ้โอ้นั่น
ไม่ได้ไม่ได้ทุกแล้วผมลูก
ผักหวานก็มี ผักหวานมันมักอยู่ดอกกับดินมันนี่ดินเหนียวมันมักอยู่ นะครับทุกหญ้า
ดินขึ้นหลายกว่าตาย
ครับอย่าอย่าอย่าเฝ้าใส่ปุ๋ยเด้อ
ครับดินขึ้นหลายกว่าตาย
เฮาเฮาอย่าเฝ้าใส่ปุ๋ย คือปล่อยให้มันไปก่อนนะ ครับ มะเขือมะพริก มีแต่แนว คือ ถ้าเจ็บขายนี่บ่ได้หน่อยบาทนะครับนี่แม่นบ่ไง
ได้อยู่ เขามาเข้ามาซื้อบ่อยอยู่เขามาสั่งที่สองโลสามโล
แต่ว่าทางพุ่นไปบ่ได้ไปน้องยางบ่ได้เลย
ครับ
ปลาวานกินได้เถียบ่นี่
ย่าง ไปวางทุเรียนเฉย
อืม ปลาเฮาเนี่ย งามงามงามสวนนะครับสวนบ่ไกลนะครับอยู่บ้านบ้านหยังก็คือไง
บ้านห้วยไห
บ้านห้วยไหนะครับอำเภอคงบ่
อำเภอคง
อำเภอคงนะครับบ่ไกลจากบ้านผมหรอก อันนี้ก็จะเป็น
ผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่กันนี้ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้เรียนเนี่ย
อืม โซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับโซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้ปิดยืนบ่ไง
ปิด
เปิดน้ำทั้งไหนล่ะ โอ้นี่เปิดเปิดให้มันไหลนี่ดู ไงเปิดเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้เบิ่งนะครับ
อ่า
นะครับ
ไหลลงบ่อเลย
นี่ให้มันลงนี่ก็ได้ไงเปิดเปิดลงเบิ่งนี่ก็ได้ เออละปิดลัดทั้งนั้นไว้ มาแล้วนะครับน้ำจะเต็มท่อบ่ ท่อนิ้วสองนะครับนี่ บ่แม่นนิ้วครึ่งนะครับนิ้วสอง เต็มท่อเปี้ยนะครับ เจาะหน้าหกหน้าหกกันบ่ไงกรอบ อืม ไหลทั้งพุ่นละติ สามแผ่นโอ้มันไหลลงพุ่นในบุญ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 อยู่พุ่นเลย
ไม่ได้ไม่ได้ปิดอ่ะ
ครับ ปิดลัดด้วยไง บ่ทันได้มีกระทองหนอกกระทอมน้าเนาะไงเนาะ
ทำยัง
แต่ว่าปลานี่หลายครับว่ะ <laughs> นี่นะครับ
ตกน้ำ
น้ำจืดเดี๋ยวซิมเบิ่งน้ำกันพี่น้อง เต็มท่อนะครับ อืม น้ำจืดนะครับเฮ็ดเกษตรได้นะครับ ทำเกษตรได้นะครับ นี่คือใส่ระบบโซลาร์เซลล์นะครับพี่น้อง พลังงานแสงอาทิตย์นะครับในการเฮ็ดเกษตรนะครับเดี๋ยวปิดไว้รถไงเดี๋ยวมันเหี่ย เปิดเปิดทางพุ่นก่อน
อ่ามันมีพุ่ง
แมนเดี๋ยวมันสิแตก ที่พายางเลาะเบิ่งอีกนะครับ สวนกับพึ่งเฮ็ดนะครับพี่น้องบ่ทันได้ บ่ทันได้มีสิ่งปลูกสร้างหลายอย่างหรอกครับพี่น้องแต่ว่าในอนาคตก็สิมาอยู่นี่อยู่แล้ววะเนาะ บักแข้งนะครับ ปะมีทุกชนิดวะ แต่ว่ากะเพรานี่ก็โอ้หลายครับเนาะใหญ่เนาะ บักเขียคืนบักแข้ง
ว่าท่านได้ดังเลยว่าจะตัดอย่าตัด
เพียเน็บไปเรื่อยนะครับเน็บลงเรื่อย บักเขือกับปลูกลงเรื่อยนะครับมันดินดีเนาะอยู่นี่เนาะ เพีย ร่องกลางนี่ปลูกแต่ว่าพริกนี่ก็เจ็บบ่ไหวแล้วไง
ครับ
นี่ร่องนี่ ปลูกพริก บักม่วงนี่ยังก็ดีนะ
ม่วงก็หลายอย่างม่วงอะไร
ผสมพันธุ์กันไปหลายหลายอย่างเลยวะ ทั้งน้ำดอกไม้นะครับทั้งสามฤดู
นั่นลงไปแล้ว มันสีทอง
ครับ โอ้
ต้องหลายต้นอยู่
อันนี้คืองามแท้ นี่นะ
พักอยู่มันเอ
บักฟักนะ
พักอยู่กับอยู่กับดูครับ
นี่เต็มดินเลยพี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่ง เดือนเดียวนี่ก็พอแห้งแล้วนี่
ครับ เดินกับพ่อต้นเก็บ
มันอยู่ใต้ใบเด้เนาะ
ครับ
นี่นะซุ่มบ่บ่ต้องหดน้ำโดนเติบเลยนี่
ครับ เก็บ กินงูก็หน่วยงูก็
บักม่วงอย่างน้อยก็ใหญ่นะครับบ่โดนนะพี่น้องบักม่วงนี่ ไม่เกินหนึ่งปีนะครับเพี้ยเพี้ยเพี้ย
เป็นลูก
บ่เก็บขายนี่นะ
ยังทันเก็บเด้
บ่ทันได้เก็บที่เก็บขายอยู่บ่
ครับ
พุ่นน่ะ โอ้ นี่นะครับเบิ่งเบิ่ง ลูกสวยนะครับ นี่ครับฝัก
เดี๋ยวนับดูสิคนลูกที่ห้าสิบหกลูก
โอ้หลายหลายได้เงินหลายบาท
ครับ
เก็บผสมกันไป กับบักพริกเพียเพียเบิ่งบักพริก
เนี่ยเก็บยาเราเนี่ยเลยดินมันเละเลยเก็บไม่ได้
นี่ บักพริกเพิ่นกับปลูกเลยนะเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเสาให้มันนะครับนี่ เพีย โอ้ดินดีครับแถวนี้ปลูกบักพริกอย่างงามนะครับแถวบ้านห้วยไหดินดีนะครับเหมาะแก่การปลูกพืชทุกชนิดเลยนะครับ คือมาเข้ามานี่แล้วงามทุกอย่างนะครับเพีย นี่เด้หน่วยหนึ่งนะไง เพียกำลังเก็บได้โดนจะได้อันบักฟางบักแฟงยาวมูนี่นะ พุ่นนะพี่น้อง เก็บได้โดนพร้อมนะครับ พุ่นนะพี่น้องได้พาเบิ้งนะครับ นี่เสน่ห์ของการเกษตรนะครับคือมีอยู่มีกินแม่ม เพีย ไงมันว่าแม่นสิบกว่าหน่วยแล้วเพีย <laughs> มีแต่แนวกินนะครับ คือ ทั้งพืชยืนต้นทั้งพืชอยู่น้ำดินนะครับเต็มเลยนะครับ แล้วก็บักพริกนะครับพืชอายุ กระโดนเติบแล้วครับบักพริกอะ มันต้องขยันเนาะไงเนาะมืออยู่อึดกินเนาะเฮา
จะทำ
แม่น เฮามีถีมีทางแล้วเฮาขอให้เฮาขยันกับพอนะครับ เบิ่งเอาโลดพี่น้องมีแต่แนวกินนะครับนี่เอาเป็นตัวอย่างได้นะครับสวนใหญ่กรอบนะครับนี่ สุดยอดนะครับ อืมบักม่วง เอาอีหยังนี่คือเป็นจังซี่บักม่วงอีหยังเลยนี่
ม่วงไอ้สีไอ้สีทอง
เด็ดออกเลยเด้อนี่
ครับ
อย่าฝ่ามันเป็นหน่วยเด็ดออกเลย
ทำได้เป็น
เฮาเพิ่งปลูกกันละเด็ดเด็ดออกเลยไงเด็ดกินเลย
ไม่ค่อยกิน
มันมันมันสิต้นบ่ใหญ่ต้นบ่งามเด็ดออกโลด
เดี๋ยวขอเข้ามา
ครับ นั่นละเด็ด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 ตรงอันเงามันเลยไงเด็ดตรงโคนอันนี้มันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิบอก บ่บ่เด็ดตรงอันนี้เลย นี่ดิให้เขาแตกใบออกมาใหม่นี่นี่นี่จังซี่เด้อพยายามยางยางเด็ดออกเบิดเลยนี่ มู่นี่นะครับก็บอกไงไปน้ำนะครับนี่แล้วเขาเขาที่แตกกิ่งออกแตกแตกใบออกอย่างนี้เบิด แหงฝนมาที่นี่เขาแตกออกอยู่แล้ว
นี่กันเนี่ย
ครับอย่าเฝ้าเขาเป็นหน่วย
กินตรงนี้ได้เงินเดือน
พูดนะแม่มีแต่แนวกิน สุดยอด
สีทอง
เนี่ยเนี่ยจังเสียไงยางเลาะยางเด็ดออกเลย นี่ อันหมู่ใดเป็นหน่วยเฮาไปกินรถเฮาจะเฝ้ามันเป็นหน่วยมันมัน มันเสียหน่วยแล้วต้นมันติแค่แกนต้นบ่งาม นั่นล่ะพยายามเอาออกเบิดเลย ครับการแนะนำไงเราไปนำนะครับพี่น้อง
มา
ครับ
ของก็จะมาอยู่
ให้เอาไว้ให้เจ้าของเบิ่ง <laughs> นะครับพี่น้องบ่เป็นหน่อยๆนะครับบักแฟงบักฟัก แล้วก็ที่มี พริก แหมบักพริกนะพี่น้องมันบ่หน่อยเด้นะ เบิ่งเอาครับพี่น้องบักพริก เนี่ยเจ็บขาอยู่หรอวะมื้อนี้
ยังอยู่
อีกจักหน่อยให้มันแดงกว่านี้ก่อนแม่นบ่ ให้ให้มันแดงกว่านี้ก่อน เนี่ยพี่น้องไปอีกบ่แม่นสุดพุ่นถึงยังกรอบ ปาดบ่แม่นสามร้อยเมตรพุ่นเด้อ ประมาณ จักร้อยต้นหรือไง
หลายร้อยอยู่
หลายร้อยต้นนะครับจะปื๊ดถ้าถ้าปลูกยักสามแถวแบบนี้นี่ ตาย <laughs> ทีเด็กก็มี
เด็กก็มี
เบิ่งเบิ่งพี่น้องผมพามามาเบิ่งบักพริก ยายกรอบ บักพริกไอ้ผมยังห้าสิบบาทนี่แบงมีถุงบ่ ผมจะไปตำสู่คนงานกิน นี่นะครับสนับสนุนกันนะครับเจ็บรถเจ็บหน่วยดิบ หน่วยอันสุกผสมกันรถ ครับมาซื้อ กับบักฝักจักสองสามหน่วยเนี่ยผมซื้อเอา ครับ ซื้อใหญ่กว่าพร้อมนะครับ ปุ่นนะ นี่พี่น้อง <laughs> พี่น้องมาเบิ่งบักพริกพี่น้อง ขี้เหล็กก็มีเลยพี่น้องขี้เหล็กขี้เหล็กเรากำลังงามนะครับ ยอดกำลังงามเลย โอ้เบิ่งเต็มๆมันกับบักพริก พันธุ์สวนใหญ่กรอบ มีทุกชนิดพืชอีหลีครับพี่น้องแต่ว่า เพิ่นว่าสิขุดสาอีกอยู่ว่าซั่นว่า แล้วก็ปลูกสิ่งก่อสร้างป๊าดบักพริกนี่ ถ้าพี่น้องมาเห็นด้วยตาเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ ผมจะบอกว่าสะออนเลยล่ะครับ เบิ่งเอา บ่ธรรมดานะครับ ข้างๆเขาเจ้าปลูกมันสำปะหลังนะครับแต่ว่าใหญ่กรอบแล้วปลูกบักพริกนะครับ คนละฝากฝ่าเลยนะครับเบิ่ง <laughs> บักพริกกับมันนะครับติดกันเลยดินเขาเจ้าดีนะครับดินแดง พูดนะบักพริกเพิ่นพูนนะครับสุดลูกหูลูกตาพุ่นนะครับ ไปอีกบักไกลนะครับบักพริกแถวเดียว ก็เลยว่าโอ้มันหลายต้องขอซื้อแล้วเรานะครับไปไปแต่เฮ็ดกิน หัวตะของกับหัวตะเพาะในนะครับ ดินเขาเจ้ามันดีพร้อมนะครับดินเป็นดินเหนียว ดินแดงนะครับมันเหมาะแก่การปลูกพริกนะครับคือดินแถวแถวขามตะเกียแสงนะครับ โคราชนะครับขามตะเกียแสงเขาเจ้าสิปลูกตะบักพริกนะครับแถวขามตะเกียแสงดินบ้านนั่น ไอ้ห้วยไหนะครับคือกันครับอันนี้อำเภอโค้งนะครับบ่ไกลจากบ้านผมนะครับประมาณ บ่ถึงสิบโลนะครับ ห่างกันนะครับหรือว่าประมาณนี้แหละครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ เนี่ย คือมีทุกชนิดนะครับ เบิ่งเอาพี่น้อง แต่ว่าข้างล่างผมบ่ได้พาพี่น้องลงไปเบิ่งนะครับเด้อ มันเป็นป่ากล้วยป่าบักม่วงป่าบักพร้าว ผสมกันนะครับ บักพร้าวไว้ไปปุ๊บต้นบักม่วงกันจะขึ้นมาแทนทีนะครับพี่น้องเพราะว่า ไอ้ต้นกล้วยมัน มันอยู่บ่ได้โดนบันไดนะครับพี่น้อง นี่เพิ่นปลูกบักม่วงนะ หลักๆก็เป็นบักม่วงนะโดยส่วนมากนะครับหลาย แล้วก็สิมีบักนี่แหละบักซีดา นี่บักกอก แต่ว่าพื้นที่ก็หลายนะครับประมาณเจ็ดไร่ในกรอบระหว่างนะครับ ก็เพิ่งเริ่มต้นนะครับหกเจ็ดเดือนนะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับเฮ็ดได้ดีก็เหลือแต่ ขุดสระเพิ่มนะครับขุดสระยาวเติบพุ่นละ แล้วก็สิเฮ็ดทิ้งก่อสร้างนะครับคือเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับเป็นโรง เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ไปนะครับการเฮ็ดเกษตรก็ต้องมีสระนะครับ สระเลี้ยงปูเลี้ยงปลานะครับ ในน้ำก็มีปลานะครับในนามีเขา เทิงเขาก็สิมีต้นไม้ยืนต้นนะครับหลายอย่างนะครับ มีแต่แนวงามๆนะของเงี้ยกรอบ พอดีพายุเข้ามันแห้งแต่จางครับเบิ่งเอา ต้นไม้ต้นไหลแล้วเขียวปึ๊ดนะครับนี่ สุดยอด สวรส บักม่วง แต่ว่าผมก็แนะนำให้ยายกรอบแล้วว่า เด็ดออกหลดเด้อเถอะดอกเพราะว่าผมไม่อยากให้มันเป็นหน่วยนะครับมันต้นน้อยอยู่นะครับพวกดอกพวกหยัง เฮาเฮาเด็ดออกเลยนะครับนี่ลักษณะแบบนี้ เฮาเด็ดออกเลย มันที่ดีนะครับ อันนี้กับบริเวณนี่นะครับ ทางเข้าสวนแล้วนะครับ บักฟักบักแฟง เห็นบ่พี่น้อง งามงาม บักม่วงเป็นหน่วยทุกทุกเกียบทุกต้นนะครับ <laughs> อันนี้รู้สึกว่าที่เป็นอย่าง อาทูอีทูบ่ครับนี่ อาทูอีทูนะครับสองสองต้นติดกันนี่ อาทูอีทู แล้วก็สิมีเอ้าต้นบักอันนั้นก็มีต้นใหญ่กว่ามัน ต้นนี้ยังก็เฮือนใน โกโก้เด้ ต้นโกโก้มีอยู่ต้นหนึ่งนะครับ อาทูอีทูนะครับต้นนี้ เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็นไอ้แก้วขมิ้นนะครับนี่แก้วขมิ้น แก้วขมิ้นนะครับอันนี้แก้วขมิ้น ลักษณะต้นของเขานะครับแก้วขมิ้นอันนั้นก็แก้วขมิ้นนะครับ แก้วขมิ้นแล้วก็ อันนี้รู้สึกว่าสิเป็นนี่ยังนี่ ไอ้บักแรดบ่เหรอ น่าจะเป็นแรดนะครับอันนี้ ครับ นี่กรอบนะครับกำลังเก็บบักพริก ผู้ใหญ่ไปเก็บหมูเด้ง ดกๆแห่งดีครับตัว มื้อนี้ไม่ค่อยมีหน่วยแล้ว มีหลายสายพันธุ์นะครับบักม่วงพี่น้อง บักอื้อ ช่องกลางนี่ปลูกบักพริกได้บักหลายแถวเลยได้ไงกรอบนี่ เพาะเบี้ยไปเรื่อยๆเพราะว่าบักผมสังเกตเบิ่งแล้วมันปลูกผักปลูกมีได้ทุกอย่างเลยครับอยู่นี่ แล้วน้ำเพิ่นก็ดีพร้อมนะครับนี่ แตกต่างกับสวนอื่นมาพี่น้องเขาเจ้าปลูกมันเด้ อันนั้นนี่อย่างของของผู้ใดใหญ่เนี่ยทางนั้นงามๆ อันนั้นเพิ่นเพิ่นบ่ทันได้มีผักกินแต่ว่าเพิ่นมีที่อยู่อาศัยนะครับแต่ว่าผมเบิ่งแล้วเพิ่นนั้นได้ปลูกของหลงหลายนะครับแต่ว่าทางนี้เน้นอาหารก่อนนะครับก่อนที่มีที่อยู่อาศัยดีมากนะครับ เฮาต้องเน้นอาหารก่อนนะครับ เฮามาอยู่ยามใดเฮาจึงมาปลูกสิ่งก่อสร้างมันบ่ใหญ่กว่า โครงการนี้ปลูกสาเพิ่มอยู่แล้ววะเออขุดสาเพิ่มอยู่แล้ววะ
แล้วที่นี้อยู่
ครับ นี่ถั่วฝักยาวใหญ่กรอบแล้วบ่ได้ปลูกหลายเลยครับปลูกพอได้กินนะครับนี่เฮ็ดข้างสำนีก็ได้กินจนบ่หวาดบ่ไหวนะครับ แล้วก็ ก็พอได้ ตำนะครับบ่ได้ซื้อเขานะครับ ครับ สุดยอดนะครับพี่น้อง นี่แหละ ผู้ใดเอาเป็นตัวอย่างก็ได้เด้อพี่น้องนะเพิ่นก็บ่ทันได้เฮ็ดแบบสมบูรณ์แบบหรอกครับแต่ว่าก็เดี๋ยวถ้าเพิ่นสมบูรณ์แบบ ยามใดหรือว่าจังใดผมสิมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่า ผมบ้านผมกับบ้านยายกอบบ่ไกลกันนะครับ ก็สามารถมาถ่ายให้พี่น้องอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ ช่วงขุดสระ ถ้าขุดสระก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งตอนขุดสระจังซี่นะครับ ช่วงเพิ่นเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮียนเสร็จเฮาก็ต้องมาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งนะครับคือเบิ่งอัปเดตเบิ่งเรื่อยๆสวนแต่ละสวนนะครับออกจากนี้ปั๊บผมก็สิไปเบิ่ง อัปเดตสวนหมู่ผมนะครับ ตั้งแต่เป็นพื้นนาเก่าๆเลยนะครับตอนนั้น แล้วผมสิไปอัปเดตว่าสวนหมู่ผมสิเป็นจังไดตอนนั้นไป เจาะน้ำบาดาลติดโซลาร์เซลล์ขุดสานะครับซอยกันนะครับสวนหมู่ผมอยู่บ่อยู่ไกลกันครับบ่ไกลจากบ้านห้วยหายเลยครับใกล้ๆกันครับเดี๋ยวสิไปอัปเดตให้เบิ่งนะครับว่า เขาเฮ็ดเกษตรแล้วความคืบหน้าไปฮอดไสนะครับบ่แม่นว่า เฮาสิเฮ็ดซื่อๆนะครับเฮ็ดแล้วทิ้งบ่ได้นะครับเฮ็ดเกษตรคนต้องใจรักอีหลีนะครับถึงคือมาเฮ็ดเกษตรได้แล้วก็ต้องมีความอดทนนะครับ การเฮ็ดเกษตรต้องมีความอดทนสูงนะครับในการเฮ็ดเกษตร ทนแดดทนฝน มันปลูกนะครับมันยางมันดูแลนะครับ คือต้นไม้ตายรู้ต้นไม้อยู่ไสตายรู้เบิดนะครับ ครับคือยังอยู่สวนผมครับต้นไม้ต้นใดตายต้นใดต้นงัวกินรู้เบิดนะครับผมอยู่ในสวน ครับมาพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งหนองอีกรอบนะครับ นี่กรอบแล้วก็กำลัง เก็บไอ้ ไอ้นั่นนะครับบักพริกให้ผมอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับอันนี้เขาจะเอาแผงไอ้ โพลีให้นะครับบ่รู้จักวัดนะครับสามแผ่นนะครับแต่ว่าก็เต็มเปี้ยคือเก่านะครับน้ำดีเหมือนเดิม นะครับ แผงก็รู้สึกว่าสามร้อยสามสิบวัตต์นะครับ นี่ครับอันนี้นะตะหักตะหักพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหนองเต็มไปด้วยอาหารนะครับอยู่ในนี่ พุ่นนะ นี่ครับ เสียดายถ้ามันบ่เละผมจะได้ย่างลงไปข้างล่างนะครับมันเป็นขี้ตมนะครับพุ่นนะสวนเรามันหน่อยๆเด้พี่น้องพูนนะไปฮอดพุ่นนะ เพิ่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำนะครับ มาแล้วต้องติดใจนะครับ แต่ว่าสวนนี้บ่ต้องห่วงว่าสิบ่งามในอนาคตนะครับแต่ส่ำนี้ก็งามแล้วนะครับ ต่อไปเพิ่นขุดสาเพิ่ม เฮ็ดปลูกบ้านปลูกซองขึ้นมานี่โอ้ยเบิ่งบ่ได้นะครับ เนี่ย สุดยอดนะครับ มีกระจงกระเจี๊ยบมีทุเรียนมีบักฮุงเตี้ย กระเพาะกระเพราบักพริกกล้วยโอ้ ที่ว่าเฮากินได้เลยพี่น้อง มีแทบทุกชนิดนะครับ อีหลีบักขามแปรข้าวโพดกล้วย ยังอีก หลายนะครับปูปลาหน้าน้ำนะครับนี่นี่เปิ้นแอมด้วยบักไม้ไผ่นะครับ แต่ว่าอยู่นี่มันดีครับดินบ่ดินบ่พังไหม บัดอยู่นาผมมันเป็นดินทรายมัน มัน เขาเรียกว่ามันพังนะครับคูสาพังเบิด นะครับ เขาต้องเผาปล่อยน้ำออกอันนี้บ่แม่นแม่นล้นกับบ่พังนะครับมันเป็นดินเหนียว นะครับถ้าผู้ใดนาเป็นดินทรายแล้วอย่าให้น้ำเต็มนะพี่น้องเดี๋ยวมันพังเบิดเลยนะครับเขาต้องระบายน้ำออกเร็วๆนะคือของผม ปล่อยน้ำบ่ทันมันพังเบิดนะครับเขาต้องเอาออก ให้โดยเร็วนะครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องเข้ามานี่ครับ มาชม สวนนะครับอยู่บ้านห้วยไหนะครับ อำเภอเดียวกันกับผมนี่แหละ มือก้อนมือฝนตกแห้งๆผมก็มานะครับเอาบักเขาควายมาส่งเรานะครับแต่ว่ากะยังยังอยู่นะครับร้อยเต็มน้ำอยู่บักเขาควายนะครับต้นเขาควาย ครับ เราเอาตัวใดผมให้มัดร้อยสามสิบต้นนะครับ ก็เอามาทดลองเบิ่งกันครับผุนปลานิลเราเตรียมอยู่ผุน เหมือนปลานิลที่จัดการเบิดซะบ่ผมว่า <laughs> ปลานิลหน่อยนะครับปลานิลบ่ทันใหญ่หรือว่าหมูใหญ่เราก็มีนะครับผม ครับบางว่าคลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่ว่าผู้ใดกำลังเฮ็ดเกษตรนะครับ อาจมีเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็เอาไปเป็นตัวอย่างได้นะครับ ในหลายสวนหลายบอนเขาก็เอามาผสมผสานกันเอาสวนนั้นมาหน่อยหนึ่งเอาสวนนี้มาหน่อยหนึ่งแล้วก็เป็นรูปแบบของเขาไปนะครับเขาก็เบิ่ง หลายๆสวนนะพี่น้องเด้อนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ